เอาบ้าพ่อใช้เสียนี่ยังก่อน
เฮ้ยตำตำ
ว่าพี่น้องฟังดู
ตำบักเดือสู้ผู้สาวกิน
ออกจากหมูดิบออกจากตับไก่ตับเป็ดดิบส่วนเจ๊จ้อยมาอ่ามาลี่แหลกอยู่สร้างสร้างดอนปูตาของเฮาผู้ใส่บอกว่าสิตำบักเดียแม่นบ่ผู้ใส่
ตำบักเดือสู้สาวจอยจอย
สิตำบักเดียสู้เจ๊จ้อยกิน สู้เสาจ้อยกินว่าซั่นผู้เจ๊จ้อยได้ยินคำว่าบักเดียหูพึ่งเลยแต่ว่าที่พึ่งกว่านั้นก็หมายถึงน้องสาวอุบล
อืม
อืม
อ้าวน้องสาวบ่
นำน้องสาวอุบลมา
เจ้าเจ้าเจ้าหามาอันคัดจังหวะข่อยเนาะ
เอาอันเว้าเย็นนี่เบ้ามีมาขาจังหวะ
แม่น
ซับบ่เจ๊จ้อยซับบ่เจ๊จ้อยหน้าบูดใส่เดือกหามเอ้ย
ไปกับแรกว่าเทียน happy ending กันอยู่วะ
อืม อืม
จ้องเสียกระโหลกมา
เชียร์ไล่นี่ให้มันนั่งมัน
แม่นบ่
เอาเขียนหน่อยเนี่ย
เอาดินบนไทยแล้วคือสิมีเฉียด
เอาก็มีเนาะเขียนหน่อยได้อยี่นี่มันขึ้น
โอ้ยเขียนหน่อยตัวนี้น่ะ
อืมเขียนหน่อยเขียนไม่หมดได้ยี่นี่
บรรยากาศดอนปูตาของเฮาเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจวด เอาเฮ็ดไปเรื่อยๆโอ้ยขาตขาตั้งกล้องบ่ได้เอามามันยามจังซี่
อืมเสียมาไป
หัวจังไดจังฟานเย็นนี่คือบ่ตำบ่โลดมันบ่แหลกบ่
อ่ะมันบ่แตก
บ่แตก
ห่วย
อืม
ดาวซะเนาะ
อืม มันสิกินเบิดบ่ล่ะพ่อใส่
เฮ้ยรับรองว่าเหลือแตะขกกับสาก
อืม รับรองว่าเหลือแต่โคกกับสาก อืมตำบักเดียกินกับเหล้าขาว ใส่ไฟขึ้นมาเบิ่งก็ได้อ่านพวกแย่ไข่มดแดงน่ะให้ได้ชื่นชมสิเป็นตา เอาวะ ไฟขึ้นมา เออให้พี่น้องได้เบิ่งกันสักตัวเจ๊จอยคนสวย ว้าว โอ้ได้หลายปานนี้บ่โหใส่ ได้หลายปานนี้บ่
อะไร
มันเยอะๆมันสิมนอ่ะ
อืม
เออโอ้ย
เดี๋ยวจะเอาแม่มาให้ตำมันนี่
อืม
เอาหยัง
นี่แหละไฟลงนี่เลยแล้ว
อืมมานี่มานี่ย้ำมาพี่เจ้านะให้พี่น้องได้เบิ่งเนี่ย
มา
ตำไม่เป้งใส่รวดดีบ่เจ๊จ้อย
เออก็นี่ล่ะข่อยสิเอาม้วนนี่ล่ะใส่นี่น่ะ
อืมอ่ะเจ๊จ้อยพวกนี้เจ๊จ้อยแย่ไข่มดแดงมานมานเด้พี่น้อง
ยังว่ามันยังว่ามันบักเดือมันหน่อยยังว่า แง่ไข่หำกับมันนี่กัน
แย่ไข่เจ๊จ้อยมักแย่ที่ไข่หำสมัยตะกี้
เฮ้ยสมือคือกัน
โดดใส่รวดแล้วผู้บ่าวผู้ใดรอ
อ่า
เหยียบถือเจ๊จ้อยกลุ่มก็ยังว่าสมัยไปกรุงเทพมาใหม่ๆบู๊เจ๊จ้อยคือได้หลายแต่ว่าเต้าจะต้องขายรวมเนี่ยนี่เจ้าแยกไข่มันหน่อยไปเลยเออ
เอาแยกกันนอก การออกดีๆก็นั่นน่ะ
เงินวะ
อืม
อืม
มันจึงต้องหาใครต้องหา
นี่แหละครับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกบ่มีอีหยังหลายพี่น้องผม ตำบักเดีย กินกับผู้สาว อืม
เจ้ามา
แล้วก็
เจ้ามาคัดคอข่อยเนาะ
กินกับกินกับไข่มดแดง โอ้ยก็บ่จักแล้วว่าสิคัดคอผู้ใดโอ้ไอ้เต้เราเป็นมะเร็งติ
เออ
บ่จักแล้วเจ๊จ้อย
ดำเขาก่อนดำนี่เห็นอยู่เหมือนกัน
เรานอนเราย่างได้บ่บัด
อืม
ผู้ใดก่อน
โอ้ยเนาะ
ฮะ
รอมือยังเดือน
อืม
ผู้ใดก่อน
บ่หอบเลย ฮะ
บ่ฮู้ข่อยบ่ฮู้ด้วยซ้ำไปว่าเรามาอยู่บ้าน
ดำก็เยอะ ดำแหล่ครับบอก
คันสิไปยามเพิ่นสิบ่ว่าไปหุ่มเพิ่นบ่น้อบ้าน
ผู้เด็กเหรอ
ไอ้เต้ไอ้เต้อยู่บ้าน
นี่เพ่งบ่ มันลูกชายเขาเพ่งบ่
แม่น
นั่นแหละถ้ามันมีแต่บุกกอนกับบักหมอมบักมันสิว่ามันบักมันตาย
ย่งก็ตายแล้ว
เออละ บักหมอลูกชายหลานนี่ยงมันมา
อืม
เมืองหรือให้เอา
เขาห้องหาอยู่
ฮะ ไป
โอ้สิใส่หมดแดงสดๆเลยแม่นบ่พ่อใส่
เฮ้ยก็จะสดอันนี้ไปขวเฮ็ดแนว
โอ้เอานี่นี่นี่พี่น้องสูตรเด็ดว่ะสูตรเด็ดว่ะ อืม
แล้วแต่แม่มัน
โอ้มันต้องแจ้งจังซั่นแจ้งซั่นให้แม่มันให้แม่มันร่วมกันจังซี่บ่เจ๊จ้อย
ทำไมไปเอง
มันไม่มีผาก็มีผางามกว่านี้เหรอ
บ่
อืม
ผ้านี่คือหยัง
ผา ผามันแจ้งแม่มันออกนี่ล่ะ
ผ่านนี่ไหม
อ๋อ
ผ่าขาด
อืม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 
แกงแกงแกงเราหูดเอาด้วยนะ
เอาก็มันก็เจ้าคือว่าเออนี่เออนั่นแหละ
ไม่เดี๋ยวถ้าไข่บัด
ส่วนเอาโลดมันสิเป็นอิหยัง
จักแต่แนวเดียวแนวแนวอื่นมันบ่จัก
บ่ย่านไข่มันแตกอ่ะ
โอ้
ไข่มันแตกอืม
โอ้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  อืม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 
แล้วมาเบิดนั่น
มามาบ่เร็ว
เอาไปแลกเราเห็นไหม
อืมมันบ่แลกอยู่ไข่น่ะ
นั่นล่ะไปขายไปแลกเราก็ก่อนแหละเงินไปเข้าเราก็ก่อนแหละ
เออไฟแบบนี้แหละแม่นเจ้
ยิบไข่แน่ก็ได้ดอก เพิ่นมักฝ้ายนะ <laughs>
อืม พวกใส่ก็มักคือกันบ่แม่นบ่
มาคือกัน
ไฟหยังไฟนม
สมองนะ
ระหว่างหีกับไฟ <laughs> อีเว้าไปทั่วเขาก็พวกใส่เนาะอีเอี้ย
จะมาคัดคอไปเนอะคอยว่าอยู่ฝ้ายอยู่
เอี้ยเว้าแต่ขี้เดียดเอา
พอละ
กำลังอยู่ฝ้ายอยู่
เจ้เอาละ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 เจ้ เอาไว้ถ้าไปขายเอาเงินเอาทองเจ้าของ เขาตำแล้วกินเขาวะนี่
แล้วกินว่าเป็น
บ่ฟัง
ฮะ
ฮะ
แล้วกินว่าเป็น
มันเลิกเถอะดิ
ไปไปหาโดดเด้อ
บ่ค่อยมันตัดแม่มันตัด มันจ้างตัดหรือมันใส่
ข่อยบ่ต้องเอาดิ
ว่าแล้วมันก็เฮ็ดของมันไปจังซั่นล่ะ
โอ้ยมันมันก็ตัดโรงเรียน เขาจำ
เออ
อยากอยู่ นี่บอกว่าสั้นเขียนให้ยังไม่แรกตัวอยู่ ที่หมอฮักไอ้มันแค่กินเลยกล้าว
โอ้ยลืมเอาจานมา
นะ
มาแต่ติด
อืมข้าโคกใบจานมื้อนั่นเด้เจ๊ ขอแห้งเนี่ยเด็ดเอาใบนี้มาให้แน่นะ
ไม่
ใส่ตำนั่นนั่นใบย่างนั่นเจ๊ใบใหญ่แน่นั่นมันบ่มีน้ำดอกมันบ่ได้
เดี๋ยวจานมาจาน
เออกินยังไม่ได้แบบอย่างนี้เขาจะชอบกัน
โอ้ยมันก็แบบป่าๆเนาะเจ๊ตำบักเดียป่าเนาะก็กินอยู่ป่า เอาลงไป อืม มันเป็นน้ำมีอย่างเนี้ยเอามาไกลเด้อหมดมาเลยดิบ่ดึกไปไกลบ่ได้เลย
น้ำไม่ยังน้ำปลากับน้ำปลาแดกจ้ะ กับสุรสจ้ะ
อืม
โอ้ปลาตัวไรก็
หลายก็มอนปลา
กลับมาฮักโตเจ้าของดูอีกจากเธอเออแม่นแล้วเจ้แม่นแล้วแม่นแล้ว
ใส่ไปตองให้มันอย่างอ้าเฮ้ยหกคน
เขาสิหัวควรเฮ็ดหยังกัน
หกคนมันเนี่ยเขาก็ใส่ไปยังมันได้โอ้
อืมนั่นละวางลงหั่น มันบ่มีน้ำบ่แม่นบ่พ่อใส่
น้ำทางข้าง
บ่มี
ฮะ
บ่มี
เออบ่มีบ่เป็นหยัง
น้ำทางข้างมันอีจานมันเล็กๆมันมี มันไม่ได้มีไม้มันมีแบบนี้มันมีไม้ ใจ ให้ก็มาไปกิน มันมีน้ำปลาที่เราจะกินยังไงบ้าง
ใส่ตัวบ่ใส่ยังไงเขาผสมมาแล้ว
ฮะ
อืม
โอเคป่ะ
ดีคือเก่า
ดีคือเก่า อืมนะ อืม เอา เทพี่เลยมีดความปั๊บความปั๊บพี่น้องผมจวด แก้ว มาเบิ้งบาทนี่
ให้จ้ะ
เรายังจำกันว่า มาบอกจะขึ้นมาใจ
อืมมาเบิ้ง
ไอ้
แก้ว
เบอร์พิสดาร
อ่า ของแท้เรามานี่ลองเบิ้งเจ๊จ้อย
อืมเอาเอาเบิด
อืมบ่ยั่งแท้
ยังคือเรา
ไปกินแต่คอกับตา
ใช่ไหมล่ะ
อืม
บักกล้ามานอนบักมันนอนกับปูเนี่ยย่าน
บ่นอนหมู่เขาหมู่เขายังนอนอยู่บ่เห็นบ่
บ่ คุณก็
แก้วพี่น้องผมแก้วแก้วแก้ว
ถ้ามาใส่เขียดยังคอเพิ่นอยู่ ย่านเนาะมันนึงงาใหม่ฮักครึ่ง
มามามาเข้ามาล้อมวงเข้ามา
โอ้ยยัง
ซ้ำเรามาซ้ำเรามา
ย่าน
เนาะ ซ้ำเรามา มาซีมเบิ่งแน่นี่ มวยนางเอกของช่องบ่มาซีมจังได๋
กินเนื้อจำกันทีเทไปใจ
เกี้ยหน่อยอ่ะ
แค่จำมันกันลูกบ้านหอบท่านมันคิดขึ้นมันยังอยู่หน้าคิดขึ้นมันอยู่ได้
บักเกี้ยขึ้นข่อยก็ใส่แล้วดินั่นน่ะก็ตำมาแล้วดินั่นน่ะสวมมาแล้วดิ จ้างย่างจะตาย เดี๋ยวอยู่คำป่ายคนดอก
บุญไฟมันไฟมีว่าปีป่ะ นี่ป่ะ บุญไฟมันไฟมีว่าปี
นี่ เดือนหน้า
เมื่อมาแล้วมันไฟมึงให้โจรไปไล่ขาเขาบ่
เอา กินไปจะไปถ่าไปโพดใส่
ยังอ่ะ
เขาว่าอะไรที่เขาไม่เขาอะไรอยู่
ผู้ใดว่า
บ้านต้องให้ละ
ห่วยว่าจ้างน้ำแล้วบ่ต้องให้บ่ได้มีทุกคนดิบ่
ยาสาหัวนี่อยู่นี่นี่
ใช่ป่ะว่า
ยาสาหัวนี่อย่าไปตักกินเด้อนาง
เรียกไปยัง
อีเลียนเนี่ยสิตัวเห็น
โอ้
ว่าเป็นได้เชื่อ
ง่ายเด้อ
มัน
โอ้ เดี๋ยวมาข่อยกำลังจีบสาวนี่อันอยู่กันสองคนเพิ่นนี่มามามานี่ มาข่อย
มันพกมันเสร็จ
เพราะว่าอยากกันจมลงน้ำอยู่
มันตายที่แม่บ่
ตาหน้า
ฮะ
ตาเป็นไร
กินโพดใส่
ไปเดี๋ยวไป
ตำบักเดียวห้วยก็แล้วแล้วเนาะเกินกินแล้ว
เอาบ่โอ้ พูดทางไปเนี่ย
เมื่อถ่ายเยอะว่ามันจังมันยามพอให้มายำเลย
โยกไปเถอะเอามองไม่เห็นใช่หรอ
เออ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาแม่เอาแม่มาลิ้นหน่อยแก้วอยู่ใส่เออนั่นเลยพ่อใส่อยู่วงเลย
แก้วทางนี้ไม่อยากทำหัวเลย
บ่บ่แม่นอันนี้บ่แม่นอันนี้อย่าไปเฮ็ดกินแม่อันนี้
เออคิ้วดีว่ะ
มาอาบน้ำนี่น่ะ บ่คิวจังได๋ยาสระผมมาคักเนาะ
ทางไม่ใช่อันโอ้ยเตะซะเนาะ
ง่าย
จับคนย้อนลงนี่ซะเนาะเนี่ยว่า
กูว่ามันคือ
พูดไปมาพุ่นเว้ย
เรื่องนี่
เอา
ไปมาตื่นดอก
พ่อใส่บ่ไปมาจากพุ่น
กินเลยโพดใส่นั่งกินเลยธุระเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมเอาเข้าไปเออจบ อืม
เดี๋ยวจะพันโซ่มา
นี่
เจ้าว่าหัน
มีหมดแดงบ่
มีมีใส่หมดแดง
เห็นละ ป้าดบ่มีใบ
เรื่องตำ
ห่อวะเออ
ให้หกให้หกรับไป
มา
อยู่ที่คุกที่ปากความ
เด็ดจ้อยเด็ดมานะ
เนี่ย
ใบยังก็ได้เด็ดมา สิมาห่อไหม หุย
อย่าไปปรุงไม่ยากก็มึง
หลายอย่างโพดบ่เอาบ่
พอเด้อบ่พอเด้อ
เอาหยังมา ใบน่ะกินอันนี้แม่
ทางมีพยาบ่กล้ากิน
แม่น
บ่มีอะไรเกิดมี
มา นี่แหละมันสร้างของแท้
มักเนี่ยเมื่อหมุนเนี่ยกูจะมักหลายเมื่อหมุน
บ่ต้องแสงของบ่ต้องสร้างของแท้อืม ตำบัก
ทางถือ
ตำยังก็ตำบักเดียใส่
หก
ใส่บัวแดงวะ
ใส่หมดแดงพร้อม
อะไร ถ้าว่าใส่โคกกูจัก
มาพี่น้องข้ามใหญ่ๆบ่มีอิหยังม่วนเลย
ใส่กิโลนี่เลย
อิหยัง
แก้วไม่กิโล
ก็นั่นหามานี่แม่ล่ะ
มันบ่มีเลย
อันโจกว่าหันดิกินโจกนี่ก็ได้ตัวเย็น โจกว่าหันติดตั้งอยู่นี่ไหม
โจกแชมพู
นั่นละ
โอ้ย
อยู่ใส่ละว่าหัน
เศร้าๆ
กินมาป้าล่ะ
ว่ากินแบบดามนี่กู
ข่อยมาอาบน้ำนี่ว่าซั่น
อาบว่าอาบตั้งไว้มันห่อนมาก
เป็นไงครับรสชาติโอเคปะ
เยี่ยมเลย
นี่ว่า
เออ นี่ก็ได้เหรอ
ไม่มีแบบไม่ไปนะ
ปาดออกแล้วก็ล้างบ่เป็นหยัง
สะอาดบ่ล่ะสะอาดบ่ล่ะ
สารว่า
สะอาดคือเก่าล่ะ
กินอ่ะ
เขาดึกถิ่มซื้อดอก
ว่าน้ำกินมือเตะกิน
เนี่ย
อืมอืม
ขี้ยาก
โอ
ขี้ย่าง
แล้วนี่ละ
้ย เอ้ย
ตอนที่ว่า
มึงจีบผู้สาวกู
ขี่อะไรอ่ะ
มึงจีบผู้สาวกูไปเลย
งัดคอกันทีละ
ฮะ ฮะ
งัดคอกันทีละ
เอาอยู่บ่
นั่นเจ้หัวร้อนเลย
เออสั่งเอาเอาจุ่มน้ำหันล่างหัน
เป็นยัง จมนั้นมันมีอย่างนี้
บ่มีหยังล่ะแต่ว่าล่างซื่อๆนี่ล่ะ บ่ดีละมองอ้างนี่นะ
เอาพี่น้องผม เอาพ่อใช้แขนจะค้ำอำลาพระจ่าพี่น้องไปขอบคุณทุกไรทุกซับทุกการที่การตามเหมือนเดิมก็พี่น้องพ่อจ่าผู้ใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง
เว้าเร็วโพดดอกมึงก็ได้
สุบ่สุห่อใส่รถ
กูละฟังบ่ทันเอ้ยโอ้ยมักคัก
แท้น่ะ เอามานี่กัน
เจ็บท่านนี่
เออเอายินเอาเป็นผู้เปียงให้เนี่ย
เจ้าเท่ผู้ตาย
เจ็บท่านนี่สุดยอดเลย
ป้อนน้อยแม่ท้องวันถ้าที่ว่างหันเดียวนี้
เยี่ยมมาก
อ่อนยังฟังกันแล้วเนี่ย
เออขอเงินแล้ว
ขอบคุณครับร่วมกินนี่ละตำบักเดีย ตำบักเดียนี่ต้นบักเดียนั่นหน่วยบักเดีย
อืม
อืม
บ่ทันตำเลยตอนนี้
เออ
อืม
สุดยอด
เอายกเร็วๆยาใช้กันดียันเนี่ย
อืม ย่านบ่เมาอันเดีย
เออกินเอาไปเลย
ยังบ่เมาเนาะ
อืม
อืม
จวด
กินเราบ่เมามันกินหอมน่ะ
แม่น